สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบประเทศเป็นระเบิดครับ ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ว่าจะรบกวนเลย ดีแล้วไม่ก็ซื้อยาสูบ
โอ้ยถามเพื่อนวันผู้ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยังไงมั่งไหนเนี่ย
เอา
โอ้ยไอ้ไส้ไอ้ไส้ไอ้ไส้
ยินหอดเนาะหอดนุ่งตัวมาหาเนาะ
คิด ว่าคิดว่าเอ้า เขาไปล่ำใส่มือนี่
ไปบึงกาฬเหมือนกัน
โอ้มือบึงการ
เอาน้องค่ายน้องค่ายน้องค่าย
ก็เลยมาบ้านก่อนดิ
เอาแวะเข้าบ้านก่อนจะไปบึง
เนี่ย
แต่ยินเข้านะครับแวะมาหา มาถึงมองเขาว่า
เทือกคักว่ะ โอ้ตาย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  วันผู้ใดวะอยากว่าเอามาเคยเทียบแท้แม่นี่ลี
โอ้
สบายดีไอ้
สบายดีสบายดีโอ้ยยินหอดยินถึง้
สบายดีโอ เนาะ
เป็นไงงานอะไรครับ
ก็พ่อได้ไปได้มาเพื่อนเรียนอยู่เกษตรบ้านจันซ้อบ้านจันซ้อ
เสียวิสัยเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
งานบ้านจันซ้อ40 โลมันตีไปนี่
อ๋อบ่ไกลหรอก
มีเรื่องตีสองคนเนี่ย ตีสอง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
มากับคุณพ่อคุณแม่แม่พ่อ
เนี่ยอยู่ไหนไม่เที่ยเนี่ย
เป็นไงเป็นไงมาเมืองเรียนเป็นไง ได้มาสัมผัสเมืองเรียนเป็นไง
ร้อยเอ็ดโป้โป้โป้ไปได้มาหนาวอ่ะ
แมนอยู่ดอก มาย่ำหนาวเนาะ
เย็นจ้อยๆไหมโอ้ยมันเบิดหนาวแล้ว แต่ว่าร้อยเอ็ดคือหนาวเลย
ดีใจครับเนาะมาหาน้องนุ่งมาเนี่ย
ก็
จำเฟซบ่ได้ว่าเฮ้ยแม่กูโทรหาเมื่อนั้นเฟซไหนมามันหลายแซกกี้พวดไว้บัด
โอ้ย
ทักไปถามเอ็ดดี้ดิ
อย่าลืมน้ำแข็งนะ
ทักไปถามเอ็ดดี้
ว่าได้เดี๋ยวนี้
แซ่บขนาดไหนเนี่ย
เออนั่นแหละที่ไอ้โทรหาเมื่อนั้นเนาะ
แม่นจากนักกี้มาวันนี้
มาอยู่ไปเล่นงานอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยออกมือเสาร์เสา
สบายดี โอ้เพิ่นพาเขาบ้านซื้อมาเนี่ย เขาบ้านเพิ่นจะได้ไปเนี่ย
บอกว่าผู้ของงานผู้งานผู้ของงานอะไรก็มี
โอ้เพิ่นไปก่อนแล้วก็มี
แมนแมน ปราสาทมาขึ้นก็เลยแวะเขามาแบบ
ภาษาทุเรียน
แมนแมน
โอ้ พวกมันฮักแย่งกันก็รอ
คือเก่าคือเก่าละ
เพราะว่าคือผู้ใต้ขอบดวงหมาโงกไปหากัน
ธรรมดาละ
เอ้ย
เพียงแค่อดจังสีมุ่งตาเหลี่ยมยำๆเลยนะ
กันศาสตร์เนี่ยห้าคนตก ห้าคนตกมากจะว่าเขาตาแล้วกันศาสตร์
เนี่ย โอ้ยหากว่า ต้องใส่ครับโอ้หักแพงหักแพง
ไม่เป็นเรื่องจริงว่าบอกแซกว่าจานร้อยครบก็ได้
อะไรครับ
จานร้อยครบก็ได้บอกแซกว่า
แม่นบ่ครับ แม่นบ่แซก
เราคบอะไรเนี่ยเรามาก็เพื่อนคนในรอย
เนี่ย
เป็นเรื่องจริงว่าขอยอยากพูดเลย
ว่าจริงว่าจริงถามแซกเบิ่ง
ตามความลงเนี่ยเราเพื่อนมันเลย
เบิ่งกันตลอด เอาครับดีศิลปินทีมงานเราอันนี้พอเดินเดินตึงตึงเนี่ยมาเนี่ย
ได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่ข่าวเพิ่นว่าดอกว่า
วางไหนครับวางไหนเอา
เฮ้ยจานร้อยนี่ผมว่าได้บอกแซกว่า
แม่นว่า
ชอบด่าลูกน้อง
ว่า
ด่าแต่ตลกมันว่า
ว่า
อาจจะได้เป็นหัวหน้ ตลกเนี่ย คือกันเบิดหัวหน้าตลกความบอกเขาบอกรถอยู่วงใดก็สั่ง
เนี่ยเป็นเรื่องกันหมดเนี่ย
มันขึ้นก็มาหัวหน้าตลกบ่คันบ่คันก็ได้ลูกน้องมีสองอันนี่
เนี่ย
แต่ว่าหัวหน้าอยู่นี่มันมักนอนบัด
แท็ก แท็ก ก็คือหัวหน้าศิลปินผู้ไทยบ่ค่อยด่าลูกน้อง
เนี่ยโอ้ยอย่าบอก
โอ้ยถึง
เบิกเงินกันไง
ว่า
แม่นนี่เลย
เอาสิเพียงละให้ผมเบิกน้ำเลย
บ่เสีย
โอ้ยหัวหน้ายาง หัวหน้ายางมาพอโอ้หูจักหม่องเนาะเนาะเจ้าเนาะย่างเพิ่นยางมากกว่าบ่ใช่หัวหน้าเนาะ
ว่าท่านบอกได้ว่า รถพ่วงเนาะ ปรับทัศนคติไหม
ว่าขึ้นรถแอร์ ไปเอาเงินน่ะ
ไปปรับทัศนคติแล้ว
เจ้วานไปเอาเงินซอกเขา อ๋อดีใจดีใจพี่น้องครับศิลปินภูไทวันนี้เล่นอยู่ งาน กาชาดบุญพเวศเลย
งานบุญพระเวทบุญพระเวท
บุญพเวศครับบุญพเวศโอ้เนาะกาชาดท่านมา
เป็นลำเพิ่นก็ดีตัวนี้งานกำลังฟังตัวเพชรลำเพิ่นน่ะ
โอ้ยครับ
ปีหน้าเพิ่นรับตลกก็เหรอ
รับ
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งอย่าบอก
โอ้ย โอ้ยดีใจหลายมาเยี่ยมยามครูบาอาจารย์เนาะ
เห็นแจ็คว่าไปฟังตลอดว่าเป็นลำเพิ่นตลกขึ้นละ1,800ได้บ่
อย่าบอกแห้งแค่หัวหน้าตลกยังนั่งอยู่นี่อยู่
ใช่ละเตี้ย
เนี่ยตัวไปตัวแรกอ่ะ
ว่า
เนี่ยจะไปตัวแรก
อ๋อ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ปีหน้าจะไปหาเพี้ยน ยายเวอร์เพี้ยนเพิ่นยายเวอร์
ว่า
ยายเวอร์เพี้ยนเพิ่นจะพูดเพิ่นจะไป
โอ้ยมันบอกไกลบทบ่ได้ยินดอกเอ้ย
หัวหน้าตลกหัวหน้าตลก
อ๋อครับครับโอ้ดีใจหลายได้มาเยี่ยมมายาม
เกียรติสี่ก็ยายเวอร์
เพื่อจะเตอร์ปิน
นี่แหละคนแรกอ่ะ
ว่า โอ้ยพ่อเพิ่นโดนอะไรเพิ่นน่ะทางเที่ยงก็หยุดงานพร้อมกันไปพ่อกันเรื่อยอยู่ดอก
พวกเขาว่าวนอยู่สิเหรอเนาะศิลปินมันก็วนกัน
ครับผม
ไปนี่ไปหันไปนี่ไปหัน
คนร้อยเอ็ดคือกันเนี่ย
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
เอาบ้านไหนครับ
ผมอยู่น้อยพ่วงนะครับ
ฮะ
น้อยพ่วง
เอาแต่ไม่คว้างเนี่ย
ครับ
โอ้บ่ไกลดอกเลย
เราบ่ค่อยเล่นนะผมไม่เล่นปีแรก
โอ้ยห้าดิห้าห้า
ไม่เล่นแต่อยู่คาเฟ่คาอย่างบ่ค่อยมาเล่น
มานะสายเลือดมันอยู่ในสายเลือดมันใน
คือกันนั่นแหละตลกมันบ่ต่างกันหรอก
พี่น้องครับ
คณะบ่ค่อยบ่ปานไหนหรอกพ่ออยู่ได้มันบ่ค่อยปานไหน
ยอด
ไม่ได้ปังคือคณะอื่นเพิ่นหรอกพ่ออยู่ได้เลย
โอ้บ่ปังยังไงงานบ่ได้เศร้าจังมือเนาะ
อาศัยว่าหัวหน้าเพิ่นมีบารมีเก่าบุญเก่าคนหลาย ได้มีงาน
บ่มีหม่องจอดรถผมก็มาหมุนแถวนี้แล้วรถหมอลำเด้อว่าแต่ แฝงตัวเป็นหมอลำน้ำเพิ่นเลยนะ
ผมมีอย่างหลายเราฝากบอกอาจารย์หลอยจะด่าลูกน้องหลาย อย่าด่าลูกน้องหลายมันแกจมอยู่อ่ะ
เอาเดี๋ยวสิบ่ไอ้คลิปนี้บอกเล่าอีกก็แล้วกัน
แล้วฝากพ่อไปหาอาจารย์แม็กกี้เด้อ
ครับ
อาจารย์แม็กกี้ฝากพ่อหาอาจารย์แม็กกี้นะ
ฝากวางเลย
ว่าสิมาหาผมมาหาอย่างเดียว
ว่า
ไม่ได้ตั๋วกัน
ตัวกัน
คุยกันอยู่ทุกคุยโทรศัพท์กันอยู่ครับผมมาหาแจกอยู่
มานำกันนี่ละ
ครับพอเห็นจังเดียว
ดูแลกันนี่ปกติมื้อนี้เราไปเรียนอยู่กาฬสินธุ์มาละมั้งมื้อเช้าก็เดินทางนำกันนี่ละ เอาฝากมาแล้วขอบคุณครับอาจารย์เมกี้เจ้าเบิ่งเอาเด้อมีคนฝากความหาเจ้า เอาผู้นั่งอยู่ใกล้ๆนี่คือบ่วางเลย
เจ้าฝากแล้ว
ฮะ
เจ้าฝากแล้วมันจะพ่อหน้ามาโลดมาคือเจ้า
เอาบ่เว้าหลายความนี่ว่ามาโลดเด้
ช่วยด้วย
แม่นว่าซั่น
มันบ่ได้เว้าซ้ำ
บ่เด้
บ่เสื้อไผ่ขนาดนี้ว่ะโอ้ย
แข็งเลย
เจ้าบุญเจ้าคุณ ได้พ้อกันแล้ว
เดี๋ยวไปถามทางหัวหน้าไปก่อน มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์น้องชาย มาเซอร์ไพรส์ โอ้ เซอร์ไพรส์ซะดอก ไปเบิ่งบทบาทหน้าเวทีเพิ่น พี่น้องก็มาเรียน มาลักเอาวิชาเพิ่นนี่อยู่นี่ ความหมายนี่
โอ้ย มื้อนี้มื้อเพิ่นมันเนี่ย
ฮะ
มื้อเพิ่นมัน
เนี่ย
บ่มันหน้าบ่แต่ง
บ่แต่งหน้า
บ่แต่งเลย ก็ได้ตัวกูเป็นหัวหน้าบ่ได้
ว่าโธ่
บ่ล่ะ
สิมาลักเอาวิชานำซะได้เลย หาเทื่อก็ได้ เดี๋ยวไปพ้อกันบนเวทีนะครับพี่น้อง นี่คือทีมตลกของศิลปินภูไทนะฮะ
เป็นหมอแคน หมอแคน
เตี้ย
หมอแคน แล้วก็หมอแคนคือกันเด้
ว่า
แล้วก็หมอแคนคือกันเด้
คือเขาคือไก่เป็นห่าแต่ละหมอแคนก็ได้ คือบ่หาวบ่ดีดบ่ดังเลย
บ่ได้นอน
บ่ยกไข่เหรอ
หมอแคนบ่ได้นอน
บ่ได้นอน
ไข่บ่ทันมี
ไข่บ่ โอ้ หาขวด
ไข่เรา ไข่เราต้องว่าบ่สร้างกันจริงเนี่ย ไข่เรา
เนี่ย ไข่แนวหนึ่งกับพี่เด้ เกี่ยงกับน้ำเฟี้ยงกันนะ
โอ้ย
ไข่นี่บ่อยากเด้ ห่วงเขาสองห่วง
ห่วงเขาบ่ เอาอยู่บ่ สิหามาให้นั่น
ก็อยากพูดแล้ว
ฮะ
ก็อยากพูดแล้ว
เดี๋ยวสิก่อนหน้าบ่ เดี๋ยวได้จัดให้น้องชายอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดีใจหลายนะฮะ น้องแซกกี้นะฮะ เดี๋ยวเฮาว่างงานเฮาจะไปหาหนูกันเฮา นี่ก็ฮักแพง ฮักแพงคือเก่าครับพี่น้อง
การไปซื้อเพลงแม่เนี่ย
ได้ยินข่าวว่าหนูอยู่บ้านเพียงหลายบ่
โอ้ย หลายคักตัว แมวซุมื้อบ่ได้เกิดเลย หนูโดดคาบดังเอา ใกล้ขึ้นไหมเนี่ย
ใกล้แล้ว รอหัวหน้าอีกสองเพลง อีกสองเพลงหัวหน้า
เอาหัวหน้าขึ้นก่อน เอาพี่น้อง คือบรรยากาศความเป็นอยู่นะฮะ ของศิลปินหมอลำเรานะ ประมาณ
ศิลปินผู้ไทย
เอาศิล
บ่ว่าจะเป็นศิลปินผู้ไทย บ่ว่าจะเป็นเพชรลำเพลินพี่น้องครับ นี่ก็คือเครือข่ายของหมอลำคือเก่า ฮักแพงพี่น้องคือเก่า จังได๋ก็สร้างคือขายสร้างความสุขให้พี่น้อง
ฝากถึงหัวหน้าพ่อ
ไม่ยังอีก
เอาบอกมันจบตัวละ
อย่าไปอยู่เพชรลำเพลินมัน
เฮ้ย ไปยังหนาด้วยกันเลยเว้ย
แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่บ้านสาย
เนี่ยบอกว่าจบอีกแล้ววะ โอ้ย ข้าได้บัดเนี่ย
ก็อยากไปก็ไปโลด บ่ไปบ่มีไผบอกไปวีรพงษ์ดอก จมตั้งแต่มาทีแรก
ว่า
โอ้ย อยากไปอยู่เพชรลำเพลินเด้
บ้าน
ถามยายปวงแล้วกัน ถามยายปวงกันแล้วกัน
โอ้ย เออ มื้อนั้นแม่ยายปวงมาเล่นนำตัว
ว่า
เล่นอยู่ไสนอ อยู่อุดร มากับแม่เบิ่งนะ แม่ปวงมาเล่นนำอยู่หลังฮ้าน
เออ เออ
เออ ทั้งแม่แอ แม่แอละมามื้อนั้น
ว่า
ทั้งแม่ ว่าจะไปวันที่3มันบ่เห็นซ้ำ
ครับ
บ่เห็นเราซ้ำอีแม่
อ่า
ตรงไหนเราติดธุระ
โอ้มันหัวคือสุนหัวโค้งไว้บาดวะ
จังหวะเขาว่าคนเป็นหัวคง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ศิลปินตลกหน้าตาดีครับน้องไส้ลาแซกกี้ผีบ่อยากนะครับโอ้ ผีจอปากเศร้าจอละไป
บ่เศร้าบ่เศร้า
มาท่านเศร้าวะ
ชื่อนี่ก็ยังคงไว้คือเก่าเพราะว่าอีพ่อเราเป็นผู้ตั้งให้นะ พ่อพยาบาลเราเป็นผู้ตั้ง
ครับผมหักแม่คือเก่าล่ะอยู่ไสก็คือศิลปินคือเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องครับติดตาม
พี่น้องคือเก่าครับ
เนี่ยในโจกโลกประเทศไทยนี่เขาเรียกว่าในห้วงของศิลปวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นแขนงของตลกศิลปินหมอลำคือกันเบิด
เอาไงคือเฮาเรียนนั่นล่ะเฮาเรียนม.1 ซ้ำชั้น10 ปีเฮาเรียนอยู่บ่แม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องขึ้นม.2 ม.3 ม.4ขึ้นไปจนจบมหาวิทยาลัย
สโมสรโน่นนี่นั่นเขาต้องขยับขยายไปเรื่อยเอาไปพอกันทั้งเวทีครับน้องไซลาแจ็คกี้นะครับแจ็คกี้ แล้วก็ทางศิลปินตลกศิลปินภูไทยนะฮะ
ครับผม
พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่นี่ไว้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ